คุณเคยเชื่อไหม ว่าบ้านบางหลัง มันไม่ได้ต้อนรับคน แต่มันเลือกคน เพื่อให้มาสืบต่อคำสาป นี่คือเรื่องของมะลิ หญิงสาววัย สี่สิบสาม ปี หน้าตาจิ้มลิ้ม ผิวขาว ผมประบ่า วันหนึ่ง เธอได้รับมรดกจากบ้านไม้เล็กๆ จากป้าผู้ล่วงลับ บ้านที่อยู่ห่างไกล ปลายนาหมู่บ้านเล็กๆ ไม่มีใครอยู่ข้างเคียง และไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ คืนแรกที่เธอย้ายเข้าไปอยู่ เสียงขูดพื้นดังขึ้นจากใต้บ้าน รูปถ่ายบนผนังตกแตกเอง และทุกคืนตีสามเป๊ะ จะมีเสียงเคาะดังมาจากตู้เสื้อผ้า เสียงเคาะสามครั้งเบาๆ ตึก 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 มะลิเริ่มเห็นเงาผู้หญิงผมยาวผ่านหน้าต่าง และเสียงกระซิบที่ดังข้างหูในยามหลับตา คืนเลือดมา เธอไปถามยายแก่ในหมู่บ้าน ยายพูดเพียงว่า บ้านนั้นต้องคำสาป เจ้าของเดิมขังบางสิ่งไว้ด้วยเลือด ของบางอย่างใต้บ้านคือกล่องไม้ที่ขังวิญญาณไว้ และใครที่อยู่ต้องสืบทอดพันธะต่อไป คืนสุดท้าย เธอได้ยินเสียงหัวเราะหลายเสียง เสียงที่เหมือนผู้หญิงหลายคนพูดซ้อนกันว่า ไม่มีใครออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ มีแต่เปลี่ยนกันเฝ้า ตู้เสื้อผ้าเปิดเอง และเงาผู้หญิงผมยาว หน้าขาวซีด ปากฉีกยาว คลานออกมาพร้อมเสียงหัวเราะบาดแก้วหู รุ่งเช้ามะลิหายตัวไป ไม่มีใครเจอเธออีก แต่บนโต๊ะไม้กลางบ้าน มีเสื้อสีเหลืองกับผ้าถุงสีน้ำตาลพับวางอยู่ เงาดำๆยืนอยู่ในกระจกเงา จ้อง รอใครสักคน คุณจะกล้าเข้าไปอยู่บ้านหลังนี้ไหม หรือจะเป็นคนต่อไปที่ต้องเฝ้าบ้านแทน